นิทานเจ้าสิงโตผู้ไม่อยากคำราม การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีสิงโตหนุ่มชื่อว่าลีโอที่ไม่เหมือนสิงโตตัวอื่น ลีโอไม่ชอบคำรามเสียงดัง เพราะคิดว่าการคำรามทำให้สัตว์ตัวอื่นตกใจและกลัว สัตว์ในป่าต่างพากันซุบซิบ สิงโตอะไรไม่คำราม เขาจะปกป้องพวกเราได้อย่างไร วันหนึ่ง ฝูงหมาป่าจากแดนไกลบุกเข้ามาในทุ่งหญ้า พวกสัตว์ต่างพากันวิ่งหนีด้วยความตกใจ แต่ลีโอกลับเดินออกไปขวางหน้าหมาป่าด้วยความสงบนิ่ง หมาป่าหัวเราะเยาะ เจ้าสิงโตไม่แม้แต่จะคำราม เจ้าจะทำอะไรได้ แต่แทนที่จะคำราม ลีโอใช้สายตาแข็งกร้าวและก้าวเดินอย่างมั่นคง หมาป่าค่อยๆ รู้สึกถึงพลังอันสงบนิ่งและเริ่มหวั่นไหว จนสุดท้ายหมาป่าทั้งฝูงต้องถอยหนีกลับไป หลังจากวันนั้น สัตว์ในป่าต่างรู้ว่าความกล้าหาญไม่ได้วัดจากเสียงดัง แต่จากหัวใจที่มั่นคง ลีโอไม่จำเป็นต้องคำรามอีกเลย เพราะทุกตัวต่างเคารพเขาจากใจจริง จบบริบูรณ์